บางทีเขาไปเจออะไรเขาอัดคลิปมานะครับ เป็นเขาตีกลองมั่งร้องเพลงแล้วก็ส่งมาให้ผม ก็ต่อเลยเหมือนเหมือนการเขียนจดหมายศิลปิน แต่เขียนโดยเพลงนะครับ แล้วเพลงที่จะเล่นต่อไปนี้เนี่ยผมแต่งไว้แค่นิดเดียวเอง ตอนนี้ก็ยังแต่งนิดเดียวอยู่นะ คือตอนนี้เนี่ยณวินาทีนี้นี่ก็ยังแต่งไม่เสร็จอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะแต่งตรงเนี้ยแต่งกันตรงนี้เลยนะปูเนาะ จริงๆผมไม่รู้หรอกว่าคุณปูเขาเขียนเนื้อว่าไงมั่ง เห็นแต่เราซ้อมกันตอนต้นๆแล้วแกไม่ยอมซ้อมตอนท่อนท้ายแกคงเก็บไว้ เก็บที่แบบว่าไม่ให้เรารู้ไม่ให้ผมรู้อะ เรื่องก็เป็นแบบง่ายๆเป็นเพลงบลูที่แบบชีวิตประจำวันเป็นยังไงอะไรเงี้ย เสียงกีตาร์มันมีปัญหาเลยเนี่ย
เล่นไม่เก่งหรือเปล่า
เสียงมันแบบหายไป จริงๆนะ
ไม่มาไม่มา
หายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า เอามานี่หน่อย
แจ็ค ที่ตอนพักมีใครมาทำอะไรบ้างล่ะ เสียงมันบางไปเลยอะ
รอแป๊บนึง
เดี๋ยวแก้ปัญหาโดยการให้เสียบสายตรงเลย คุณปูสโลไปก่อน เพลงนี้ผมผมแต่งขึ้นมาโดยใช้คอร์ด E นักดนตรีส่วนใหญ่เวลาเล่นมือโดยเฉพาะมือกีตาร์เนี่ยชอบคอร์ด E เพราะมันสายเปิดเยอะเล่นง่าย ผมก็เลย แต่งคีย์ E ขึ้นมาแล้วก็พูดถึงคีย์ E เนี่ยแบบง่ายๆแล้วก็ แต่งไว้นิดเดียวแล้วส่งมาให้คุณปูให้คุณปูก็แต่งเนื้อต่อ ชื่อเพลงบลูสองพี่น้อง